เกมบ้าเกมบอลเลยเนี่ยกูเกิดที่นี่ทีไรแม่งไม่แต่มีปัญหาทุกทีไอ้บ้าเอ้ย save เก่าก็หายนี่กูอยู่ที่ไหนวะเนี่ยโอ้ยไอ้นี่มันตีกันอยู่ได้โอ้โหมันอินทรีปักษาชัดๆไอ้บ้าเอ้ยโอ้ยไอ้บ้ามันเกมบ้าอะไรวะเนี่ยโอ้ยมีที่ไหนที่กูเกิดแล้วกูไม่เจอปัญหาบ้างไหมเนี่ยเอาหมาป่าเอาไปแล้วเลยไอ้นี่ก็เดินเฉยมันยาเลยเนี่ยเดินเฉยตัวบ้าตัวบอเลยเนี่ยมองหน้าหาเรื่องก็ต่อยแม่งเลยแม่เจ้ามันดินแดนแห่งนรกชัดๆกูไม่เกี่ยวเว้ยแม่งไม่เกี่ยวมีมีข้างไหนที่กูเล่นเกม Survival แล้วกูไม่รู้สึกว่าปลอดภัยบ้างไหมเนี่ยไอ้ชิบหายแม่งบอกเลยว่าไม่เม่ไอ้บ้าแต่ไมครับแล้วกูเลิกทำแล้วไอ้ไมครับเนี่ยเจอ creeper เนี่ยโอ้ย โอ้ยเอาเลยครับท่านผู้ชมครับอยู่กับผมนายโยชิกรุณนั่นเองกับเกม Ark Survival part ที่สองครับผม save เก่าหาย Windows แม่งลบ save ผมหายไปเลยนะไม่รู้เป็นไรนะเดี๋ยวนี้ Windows สิบค่อนข้างมีปัญหานิดหน่อยนะครับผมเนี่ยแล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Ark ตามที่ทุกคนขอใน part ที่สองกันคราวนี้ผมมาเกิดที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยนี่ตัวอะไรมาตายวะเนี่ยเยตีเหรอเอามันนกอินทรี อ้าว มาถึงกูได้ของดีเฉยเออดีเว้ยแม้ถึงเราได้หนังสติ๊กมาหนึ่งอัน แม่งโคตรดีเลยเนี่ยมาถึงมีขวานให้โคตรใจดีนะ ขอบคุณครับ ผมนี่เอาอาวุธอะพี่เรียบร้อยนะขอเนื้อเลยแล้วกันเฮ้ยมึงเยอะเกินไปเนี่ยเฮ้ยเนื้อเยอะไปปะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแม่งกากินทั้งหมู่บ้านเลยได้ไงไอ้บ้าเอ้ยนี่กูแค่คนเดียวเนี่ยชิบหายเนื้อเยอะเกินไปมาก โอเคตัดต้นไม้ครับผม เราต้องหาหินเราไม่มีหินเลยอะ เดินหาหินเก็บได้ไหมเนี่ย แถวนี้ไม่มีหินครับ มันมีไหมเนี่ยผมเล่นตัวละครใหม่เลยครับผมนะ save เก่าหายนะทำไงอะครับเออก็เล่นใหม่หมดเลยทำไงดีมันจะทำได้ไงแม่งเอ้ย ผมนี่ up speed แล้วก็เลือดแล้วก็ นี่เลย stamina ผมเน้นน้ำหนักฮะแล้วก็ damage ด้วยลืมไปโอเคเราจะไปหาแหล่งที่อยู่อ้าวกูเจอแรดสวัสดีแรดแรดหน้าทองวัด แรดหน้าทอง แบบนี้ก็มีด้วยเหรออ้าวนี่แรดหน้าเทาไอ้นี่ก็แรดหน้าขาว What is this my game มันเกมบ้าบออะไรวะเนี่ยแม่งเอ้ยหน้าตาแรดนี่แม่งสีคนละสีเลย เฮ้ยอย่าอย่าควิดอย่าควิดขอร้องอย่าควิดผมมาดีผมมาดีเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาดีผมมาดีใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็นอ้าวกูเจอกวางเรนเดียร์ ชิบหาย ยังไม่ถึงคริสต์มาสเลยพี่กวางเรนเดียร์มาเฉยเดินมันเดินแม่ หน้าตีกวางซะเข็ด หลายคนสงสัยว่าผมสเปคคอมเท่าไหร่ครับผมนะผมจะบอกตามนี้ครับผมนะ ซี พี ยู iCore เจ็ด หกพันเจ็ดร้อยครับผมนะฮะส่วนเอ่อกราฟเอ่อการ์ดจอก็ จี ที เอ็กซ์ เก้าแปดศูนย์ นั่นเองนะครับผมนะฮะเอ่อ แรมก็ สิบหกกิกความต้องการระบบก็ประมาณ หกสิบสี่ เอ่อ หกสิบสี่ บิตนั่นเองนะครับเฮ้ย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 หนาวจนจะตายแล้วเนี่ยเฮ้ยหนาวเหรอหนาวเหรอใจเย็นใจเย็น มึงหนาวเหรอ มึงหนาวเหรอ เฮ้ย ไอ้บ้า อากาศหนาวยังได้เอ้ยนี่มันไม่อากาศหนาวนี่ว่า มึงเมากาวเนี่ย เฮ้ย เอ้ย เอาทางนู้นแม่งตีกันติดอืมแม่งตีอะไรกันวะเนี่ยมึงตีอะไรกัน แม่งหนาวอย่างกับน้ำแข็งขั้วโลกเหนือเลยยิบหาย เฮ้ยเฮ้ยจะตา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 ย ยิบหายยิบหายกูตั้งแคมป์ก่อนกูตั้งแคมป์ก่อนกูลืมไปว่ากูจะตายยิบหายแม่งเอ้ยมาถึงกูจะตายแล้วเนี่ยแม่งไม่มี part ไหนที่กูเกิดมาแล้วไม่ตายบ้างเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยอ่าเอาหินมาให้ได้เยอะๆเอาฝิ่นมา เอ level up ไม่สนตอนนี้กูสนอย่างเดียวคือกูต้องการที่อยู่ที่มันอบอุ่น แม่งเอ้ยหนาวก็หนาวร้อนก็ร้อน นี่มันที่มันดีกว่านี้เองไหม แม่งเอ้ย บอกเลยว่าพีค โอ้มีขี้ใส่อีกเออเยี่ยมไปเลยลูก ผมว่าโซนนี้คงไม่มีอะไรนะครับขอให้ ผ่านไปด้วยดีกูขอร้องแหละนะกูขอแบบเล่นเกมแบบดีๆกับแบบชาวบ้านก็บ้างก็ได้แบบเกิดเจอที่ดีๆแบบปลอดภัยนะกูเกิดทีไรกูตายทุกทีไอ้บ้าเกมบ้าบอเลยนะฮะนี่มึงแกล้งกูใช่ไหมไอ้บริษัท ARK แต่กูตีหัวทิ่มเลยไอ้ไหนมึงต้องค้างอะไรต้นไม้เนี่ยใครไว้มึงเดินอยู่ต้นไม้อันนี้เป็นต้นบ้าอะไรไม่เอาเว้ยไอ้นี่มันหัวมันงวงช้างอยู่วะกูรู้ว่าต้นไม้ โอ้โหแม่งไม่ได้ช่วยอะไรเลยไม่ยังหนาวอยู่เหมือนเดิม แม่จ้าตอนหนึ่งเขาบอกยิ่งหนาวกว่าเดิมอีก <laughs> โอ้ยตายแล้วแม่เจ้าน้อยแม่งเอ้ยกูตีเรายาวๆเลยงานนี้ แม่งเอ้ย ใจคอทำด้วยอะไร ฮะ สงสารกูบ้างกูเล่นเกม ARK ทีไรหรือเกม Survival เกมไหนแม่งเกิดมาที่ดีๆแต่ไม่ต้องมาเจอตัวดีตัวดีเหมือนกันนะแม่งเอ้ยกินเนื้อบานเลย แม่งเอ้ยใจคอทำด้วยอะไรฮะ ทำที่ทำพื้นที่ได้ไหมเอาทำพื้นที่ได้แต่ทำประตูไม่ได้เออ เดี๋ยวนะ อ่าวางไว้ตรงนี้ก่อนเออ เดี๋ยวเรา ทำ แคมป์ไฟตรงนี้อีกรอบ เกิดโซนนี้ต้องบอกเลยว่าเข้าใจความรู้สึกของคนหนาวนะฮะถึงแม้จะไม่ได้อยู่ในเกมก็ตามทีตอนนี้กูร้อนมากเลยกูอยากอยู่โซนหนาวมากเลยตอนนี้กรุงเทพแม่งร้อน ร้อนมากเลยไม่ได้ร้อนธรรมดาโคตรร้อน นะมีแกะยิงแกะได้ไหม เอาเนื้อมึงมากูจะเอาเนื้อมึงแม่งเอ้ยภารกิจเสี่ยงตายยิ่งกว่าแบกิว เห็นแล้วคนบอกว่าขอ part ยาวๆมันจะ part ยาวได้ไงเนี่ยแม่งเอ้ยต้องต้องอยู่บนที่เดิมเนี่ยเกิดโซนหนาวด้วยเนี่ยนะ part นี้อาจจะเดินวนไปมาอยู่ที่เดิมไม่ใช่เพราะอะไรหรอกครับนะฮะก็นั่นแหละครับนะฮะก็วันนี้ขอตัวก่อนเลยครับไว้กันหน้าเจอกันใหม่ครับผมนะกับเกม Ark Survival ตอนที่สองนะหนาวจุงเบยนะฮะก็จบเพียงเท่านี้ครับผมนะคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะแล้วก็คอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็ขอตัวก่อนเลยครับไว้ตอนหน้ามาทำอะไรกันต่อนะครับขอหวังว่าอย่าเซฟหายแล้วกัน <laughs> เซฟหายแล้วกูต้องมาลำบากต่อเนี่ยโอ้ตายแล้วนะผมนะไว้กันหน้าเจอกันใหม่ครับผมครับโยชิ ฮิคะรุกับเกม ARK บ๊ายบาย